ค่ะ ยังไม่อยากมีค่ะ ตอบคำถามนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ทั้งแฟนเพจเก๋กลดานะคะ แล้วก็ทาง YouTube ด้วย แล้วก็พี่ๆน้องๆคนที่รู้จักกันด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามเรื่องหนึ่งที่แบบว่ามันมีคำถามถาโถมเข้ามาในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมเก๋เองเนี่ยยังไม่มีน้องยังไม่มีลูกสักทีนะคะ ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยอายุเลขสามนะ สามสิบกว่าไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็แต่งงานมาประมาณ หกปี เจ็ดปีแล้วนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้องเก๋เนี่ยยังไม่มีลูกมีเต้าสักทีนะคะ ทั้งๆที่ก็อยู่กันเป็นครอบครัวมีแฮปปี้มีทุกอย่างครบหรืออะไรก็ว่าไปมีภาวะที่จะสามารถดูแลบุตรได้อะไรก็ว่าไปเนาะอ่ะเก๋ขอตอบคำถามตรงนี้ก่อนนะคะว่าด้วยความคิดเห็นส่วนตัวอันนี้ไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครนะคะ ต้องแจ้งทุกคนก่อนเลยว่าความคิดส่วนตัวนะคะของเก๋และแฟนเก๋เองนะคะ ของสามีเก๋เองก็คือตอนนี้เราตกลงกันว่ายังไม่อยากมีนะคะ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของเก๋เองนะคะ คือยังไม่อยากมีณตอนนี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็มันอาจจะสอดคล้องกับ สมัยปัจจุบันนิดนึงนะคะ วัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยมีความคิดว่ายังไม่อยากมีครอบครัว เร็ว ยังไม่อยากมีบุตรเร็ว หรืออะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็จะจากสถิติที่สอบถามกันมานะคะ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะยังไม่อยากมีบุตร เราจะย้อนไปดูเมื่อตอนหลายๆปีที่แล้วนะ จากสถิตินะคะ หนึ่งปีเนี่ยจะมีเด็กเกิดใหม่ประมาณหนึ่งล้านคนนะคะ แต่ณปัจจุบันเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานะคะ เราจะย้อนไปดูสถิติย้อนหลังเมื่อใกล้ๆปีสองปีที่ผ่านมาหรือช่วงช่วงเวลานี้นะ จะมีเด็กเกิดใหม่อยู่ปีละประมาณหกแสนกว่านะคะ หกแสนกว่า เราจะสังเกตได้ว่า หกแสนกว่ากับล้านกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าสังคมปัจจุบันนะคะ โหดร้ายเหมือนกันเนาะ อันเนี้ยไม่ได้มีความคิดว่าเอ่อเรา ไม่อยากมีเพราะว่ายังไม่พร้อมด้านฐานะการเงิน หรือยังไม่พร้อมที่จะอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือ ตอบจากใจตรงนี้เลยว่าคือภาวะสังคมณปัจจุบันเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายมากสำหรับเก๋นะคะอ่าเราต้องก่อนอื่นที่เก๋จะคิดว่าอยากจะมีลูกเนี่ยเก๋ต้องมานั่งคิดหน้าแล้วก็คิดหลัง ไม่ใช่คิดหน้าอย่างเดียวนะ ปัจจุบันต้องคิดหน้าคิดหลังด้วยเนาะ อ่าคิดว่าเขามีเขาเกิดมาแล้วเนี่ยนะอยู่ในบ้านหรือว่าเราจะพยายามเลี้ยงเขาให้ดีมากแค่ไหนนะคะ อยู่ในสังคมที่ดีได้แบบขนาดไหน เพราะว่าพอเขาออกไปเขาอาจจะมีสังคมข้างนอกนะคะ ซึ่งสังคมข้างนอกมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมปัจจัยเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งเก๋ก็มองว่าปัจจัยภายนอกเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ เอ่อรุนแรงณปัจจุบันด้วยนะคะ ก็คือเป็นปัจจัยสังคมปัจจุบันมันโหดร้ายนี่แหละ ก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้เก๋มองว่าเรายังไม่พร้อมที่จะ ให้เขามาเผชิญโลกณปัจจุบันนะคะ มันมันพอออกมาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่โหดร้ายสำหรับเขาในอนาคตก็ได้ แต่อันนี้เป็นความคิดณปัจจุบันนะคะอ่าเป็นความคิดอนาคตเนี่ย อันนี้เก๋ก็ยังไม่รู้ อันนี้ขอยังไม่ตอบอนาคตเราไม่ยังไม่รู้ถูกไหม แต่ขอตอบณปัจจุบันก่อนว่ายังไม่อยากมีค่ะ ถามว่าเก๋มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่อยากมีลูกให้ครอบครัวอบอุ่นสักทีนะคะอ่ะครอบครัวเก๋อบอุ่นอยู่แล้วนะคะ ตอบทุกคนนะตรงนี้เลยว่าครอบครัวอบอุ่นมากนะคะถึงไม่มีก็อบอุ่น เรามีกันและกันเรามีครอบครัวเรามีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอบอุ่นอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อว่ามีสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งมาเติมเต็มสิ่งหนึ่งอันนี้ อันเนี้ยไม่ไม่ไม่ใช่นะคะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ มาเคลียร์ประเด็นตรงนี้กันนิดนึงว่าที่เก๋ไม่อยากมีเนี่ยเก๋มีข้อดีข้อเสียนะคะ เขียนไว้ด้านซ้ายด้านขวาเป็น เอ สี่ เอ สี่ หนึ่ง เอ สี่ สอง นะคะ ก็คือข้อดีด้านซ้ายเยอะแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อเสียด้านขวาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เยอะขนาดไหนนะคะ ปรากฏว่าข้อเสียเนี่ยจะเยอะกว่าข้อดี เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ อันนี้เราไม่พาดพิงถึงคนอื่น ต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะ อันเนี้ยก็คือข้อเสียมันจะเยอะกว่าข้อดี เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เรายังไม่อยากมีค่ะอ่าไม่ใช่มีไม่ได้ เรายังไม่อยากมีนะคะ เรามีได้ เรามีพร้อมค่ะทุกอย่าง ไม่ว่าจะทั้งร่างกายหรือปัจจัยภายนอกเราพร้อมทุกอย่างแต่ว่าด้วยจิตใจเรายังไม่พร้อมที่จะให้เขาออกมาเผชิญสิ่งเหล่านี้ณปัจจุบันนะคะ โอเค เข้าใจตรงกันตามนี้ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ